4เบาะแสเล็กๆ ที่ชวนให้สงสัยว่า ใครสร้าง 1. ความละเอียดอ่อนที่ผิดปกติ
The Goldilocks Principle.
นี่คือเบาะแสที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ ความน่าจะเป็นกฎฟิสิกส์พื้นฐานที่เราเจอทั้งหมดนั้น แรงโน้มถ่วง มวลของอิเล็กตรอน อัตราการขยายตัวของเอกภพ ถูกปรับจูนมาอย่างแม่นยำจนน่าเหลือเชื่อ เบาะแสที่เห็น ถ้าหากค่าใดค่าหนึ่งในธรรมชาติ เช่น แรงนิวเคลียร์อย่างเข้ม เปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย ดาวฤกษ์จะไม่มีวันก่อตัว หรืออะตอมคาร์บอนที่เป็นพื้นฐานของชีวิตจะไม่มีวันเกิดขึ้นได้เลย การตีความมันเหมือนกับการที่ใครบางคนหมุนแป้นหมุนรหัสผ่านของตู้นิรภัยพันล้านตัว แล้วบังเอิญหมุนได้รหัสที่เปิดประตูสู่ชีวิตได้พอดี หรืออาจจะเป็นเพราะใครบางคนตั้งใจตั้งค่านี้ไว้ตั้งแต่แรก 2. ความงามของสมการ
The elegance of math.
ความน่าจะเป็นทำไมธรรมชาติถึงเลือกใช้ คณิตศาสตร์ เป็นภาษาในการทำงาน ฟิสิกส์ที่ซับซ้อนที่สุดกลับอธิบายได้ด้วย สมการที่เรียบง่ายและสมมาตรอย่างสวยงาม เช่น m2 เบาะแสที่เห็น นักฟิสิกส์มักจะเชื่อว่าถ้าสมการมัน สวยงามมันก็น่าจะถูกต้องตามธรรมชาติ การตีความ มันให้ความรู้สึกเหมือนมีวิศวกรหรือศิลปิน ที่ทำงานด้วยความแม่นยำและรสนิยมสูง เพื่อสร้างระบบที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและดูดีที่สุด 3. ข้อมูลที่ถูกซ่อนอยู่ the dark side ความน่าจะเป็น เอกภพที่เราเห็น ดาว กาแล็กซี่ มนุษย์ นั้นมีสัดส่วนเพียงประมาณของเอกภพทั้งหมดเบาะแสที่เห็น ส่วนที่เหลือคือ สสารมืด dark matter U และพลังงานมืด dark energy U ซึ่งเรามองไม่เห็น สัมผัสไม่ได้ และไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่รู้ว่ามันควบคุมโครงสร้างของจักรวาลทั้งหมดอยู่ การตีความ เหมือนกับว่าเราได้รับแจกคู่มือใช้งานจักรวาลมา แต่มีแค่หน้าแรกๆ เท่านั้นที่เราอ่านได้ ส่วนที่เหลือถูกซ่อนไว้ และเป็นพลังงานลึกลับที่ขับเคลื่อนทุกสิ่งอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ คล้ายกับการตั้งค่าที่ซ่อนอยู่ในระบบปฏิบัติการที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ 4. เราคือผู้เฝ้ามองที่สมบูรณ์แบบ
The anthropic principle.
ความน่าจะเป็นจักรวาลไม่ได้มีแค่คุณสมบัติที่ทำให้ชีวิตเกิดขึ้นได้ แต่ยังมีคุณสมบัติที่ทำให้เราสามารถสังเกตและทำความเข้าใจจักรวาลได้ด้วยเบาะแสที่เห็น เอกภพมีความโปร่งใส CMB มีกาแล็กซีที่สวยงาม และมีมนุษย์ที่มีสมองซับซ้อนพอที่จะสร้างกล้องโทรทรรศน์ และสมการเพื่อไขปริศนาตัวเองได้ การตีความ ถ้าจักรวาลถูกสร้างมาเพื่อเป็นห้องทดลองหรือเวที เราก็คือกล้องโทรทรรศน์ที่มีสติปัญญา ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเฝ้ามองและรายงานผลกลับไปยังผู้สร้างเบาะแสเหล่านี้ไม่ได้มีคำตอบที่เป็นหลักการวิทยาศาสตร์นะคะ แต่มันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่จุดประกายความคิดที่ว่า มันดูเหมือนถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ